ครับ สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับจะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของการขุดเหรียญก็จะเป็นลำดับเริ่มต้นเลยสำหรับการที่เรานะครับจะมีรายได้จากการที่ mining นะครับหรือการขุดเหรียญ FTC ทีนี้นะครับอย่างกรณีนะครับผู้ที่มีโหนดตรงนี้นะครับเข้ามาที่กำไรแล้วก็มาที่การขุดของฉัน ตรงนี้นะครับถ้าเราคลิกเข้าไปเนี่ยนะครับมันจะมีรายละเอียดในการรับรายได้จากการขุดโหนดนะครับนี่ก็คือเป็นรายได้สุทธิที่ยังไม่ได้ถอนออกนะเท่ากับเท่านี้นะครับแต่ส่วนที่ถอนออกแล้วนะครับรายได้ที่ถูกถอนออกแล้วเนี่ย ทั้งหมดเลยจะมาถูกแสดงอยู่ที่ด้านซ้ายมือตรงนี้ แต่ถ้าเราต้องถอนต้องการถอนออกเนี่ยเราสามารถกดตรงนี้ได้เลยโอเคครับเริ่มต้นใหม่เลยนะครับเริ่มต้นเลยก็คือว่าเราต้องเข้ามาที่ตัวกำไรมาที่กำไรก่อนอื่นนะครับ สำหรับคนที่เป็นเมนูภาษาอังกฤษนะครับก็ให้เข้ามาที่หน้าแรกนะครับแล้วก็กดหกเหลี่ยมตรงนี้แล้วกดที่คำว่า language นะครับอันข้างบนสุดเลยแล้วก็เลือกเป็นเมนูภาษาไทยก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็แบ็กออกมา ทีนี้นะครับเราจะมาถอนกำไรนะครับจากการ mining ได้ยังไงนะครับจากการขุดเหรียญได้ยังไงขอให้ทุกคนมาที่กำไรมาที่กำไรแล้วก็มาที่การขุดของฉันการขุดของฉันเสร็จแล้วนะครับถ้าตรงนี้นะครับยังมีนะครับรายได้ที่ยังไม่ถูกถอนออกยอดเป็นเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราสามารถกดการถอนเหรียญขุดได้ที่ตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับกดเข้าไปแล้วนะครับก็กดคำว่าแตกไฟล์ตรงนี้แล้วก็ใส่ password ครับ แล้วกดโอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับรายได้ที่ยังไม่ถูกถอนออกนะครับก็เป็นศูนย์ไปแล้วนะครับแล้วก็มารวมตรงนี้นะครับเป็นรายได้ที่ถูกถอนออกแล้ว ทีนี้รายได้นะครับที่เราถอนออกไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับจะมารวมอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับเมื่อสักครู่นี้เป็น ศูนย์จุด หนึ่งแปด กลายเป็น ศูนย์จุดสองสามสี่ ส่วนสำหรับคนที่มีทีมที่อยู่ด้านล่างขึ้นไปนะครับเราสามารถจะมีรายได้จากทีมข้างล่างด้วยจากการที่เรา Active นะครับทำ Liquidity Pool ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะมีรายได้จากทีมด้านล่างด้วยดูนี้ครับรางวัลทีมตรงนี้นะครับกดเข้าไปครับตรงนี้นะครับจะเป็นรายได้ที่ยังไม่ถูกถอนออกตรงนี้จะเป็นรายได้ที่ถูกถอนออกแล้วนะครับจะมารวมอยู่ตรงนี้ทั้งหมดจะมารวมอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเราสามารถที่จะถอนนะครับเหรียญรางวัลออกจากได้ที่ตรงนี้ครับการถอนเงินรางวัลนะครับกดเข้าไปครับหนึ่งทีกดเข้าไปแล้วนะครับกดคำว่าแตกไฟล์เหมือนกันแล้วกดคำว่าแตกไฟล์อีกทีในหน้านี้เขาจะบอกว่ามันจะมีค่าบริการจากการถอนเนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็กดแตกไฟล์เข้าไปกดแตกไฟล์เข้าไปแล้วก็ใส่ password ครับใส่ password เสร็จแล้วกดโอเค เรียบร้อยแล้ว รายได้ตรงนี้นะครับมันจะมารวมอยู่ที่ตรงนี้นะครับ FTC นะครับฟินตรงนี้นะครับทุกอันเลยนะครับทุกอันเลยนะครับที่เราถอนออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นจากการขุดของฉันหรือรางวัลของทีมนะครับจะมารวมอยู่ที่ตรงนี้จะมารวมอยู่ที่ตรงนี้โอเคครับ อี พี นี้นะครับสอนในการถอนนะครับเหรียญ FTC ในเชนของฟินที่อยู่ในการขุดของฉันและรางวัลของทีมโอเคครับสวัสดีครับ